ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 20,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.82% ต่อปีนะครับ ดอกเบี้ยฉ่ำรับซัมเมอร์กับเงินฝากเผื่อเรียกจากธนาคารออมสินห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับเดือนเมษายน 2568 นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.82% ต่อปีหรือนะครับคิดดอกเบี้ย 1.55% ต่อปีระยะเวลาการรับฝากนะครับเช่นเดียวกันตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 เมษายน 2568 เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 9 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ย เผื่อเรียกนะครับ ภาษีหน้าที่จ่ายนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีสำหรับนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรการลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 9 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากนะครับก็รับดอกเบี้ยไปเลยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขจุดเด่นของธนาคารออมสินเงินฝากออมสินก็คือเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทก็สามารถ ฝากได้แล้วก็บุคคลธรรมดานิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับ ส่วนถ้า เป็นบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากด้วยนะครับนี่คือข้อดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่า2แคมเปญนี้รายละเอียดเป็นอย่างไร คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือนเงินต้น 20,000 ดอกเบี้ย 1.55% นะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.82% ต่อปี 9 เดือน 273 วันดอกเบี้ยที่รับ 231.86 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยอัตราดอกเบี้ยสำหรับบุคคลธรรมดาไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น 20,000 บาทบวกดอกเบี้ย 231.86 บาท เป็น 20,231.86 บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เราจะมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับได้ใหม่ในทุกๆวันนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ